สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่ง จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่งก่อตั้งขึ้นตามพระดำริของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงมีพระราชปณิธานในการก้าวตามรอยเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระภัทรมหาราช พระราชสมัญญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยค่ะ
ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้ทรงก่อตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจัดสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2559 เป็นอาคารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียง และอาคารการศึกษาวิจัยของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคาร ซึ่งอยู่ภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2561 กำหนดสร้างแล้วเสร็จในปี 2565 จึงมีการจัดตั้งมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ขึ้น เพื่อสนับสนุนภารกิจของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์กลางให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมสานต่อแนวพระราชดำริด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ผ่านการร่วมบริจาคสมทบทุน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาส รวมถึงสนับสนุนการศึกษาและวิจัย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานอย่างยั่งยืน
เล่าเรื่องไทยๆกับสายสวรรค์ขยันยิ่งวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ